สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาทดลองขัดตาไฟด้วย ยาสีฟันดูนะครับ แล้วก็ใช้แปรงขัดดู มาดูเขาจะเป็นยังไงจะออกหรือไม่ออก หลังจากผมขัดตาไฟเรียบร้อยนะครับ ผมรู้สึกว่าน่าจะ สว่างน่าจะดีขึ้นนิดนึงนะ แนะนำไป ร้านคาแคร์น่าจะดีกว่าความรู้สึกผมนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับที่ดูคลิปนี้จบครับผม